สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car เช่นเคยครับ รถอึดถึกทนสภาพดีคัดพิเศษ มาบริการพี่ๆ เอฟ ซี IZE Used Car อีกแล้ว หนึ่ง คันนะครับผม รถยอดนิยมของร้านเรานะครับ มากี่คันไม่เคยพอขายได้ตลอดเวลานะครับผม มากี่คันก็หมดไปนะครับ คันนี้คือ TOYOTA Corolla ALTIS มือเดียวป้ายแดงออกห้าง หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ซื้อเงินสดไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใด ๆ นะครับ ไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใดๆ เจ้าของเก่าเป็นข้าราชการระดับสูงนะครับผม ได้รถใหม่ป้ายแดงแล้ว จึงนำมาเทิร์นโชว์รูมของ TOYOTA คันนี้ได้มาจากโชว์รูมของ TOYOTA เซลล์สนิทของผมเองนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ หน้าหลังเดิมทุกจุดนะครับ สติกเกอร์เดิมๆ อยู่ครบแทบจะทุกจุดนะครับ แม้แต่สติกเกอร์ตรงเครื่องเสียงก็ยังอยู่ครบนะครับ ผิวพรรณเนื้อตัวสะอาดสะอ้าน สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ คันนี้ยังมีประกัน ผมไม่แน่ใจว่า สอง บวกหรือ สาม บวกของวิริยะประกันภัยอยู่นะครับผม นี่นะฮะยังมีประกันภัยอยู่ด้วย และที่สำคัญรถคันนี้ service ที่ศูนย์บริการทุกระยะไม่เคยผ่านอู่ข้างนอกแต่อย่างใดนะครับ service ที่ศูนย์บริการทุกระยะโดยช่างผู้เชี่ยวชาญของ TOYOTA นะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบาย เบาะหนังเดิมจากโรงงานสะอาดสะอ้านนะครับผม เราทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ทั้งคันนะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊ส แอร์แบบดิจิตอลนะครับผม มีม่านหลังแบบดึงนะครับคันนี้ มีม่านหลังแบบดึงตามสไตล์ของเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับผม สามารถพับได้นะครับ สามารถแยงของยาวๆ หรือกระเป๋าเดินทางหรือถุงก๊อฟจากห้องสัมภาระมาในตัวห้องโดยสารได้นะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับผม ไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับผม ใช้งานมามือเดียวนะครับผม ใช้งานมามือเดียวนะครับ ภายในค่อนข้างสวย ถอดซักถอดฟอกสปาภายในสปาห้องเครื่อง ขัดเคลือบสี ซ่อมบำรุงทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว เรียกได้ว่าเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เพียงแต่จ่ายเงินซื้อซื้อเท่านั้น แล้วเติมน้ำมันขับกลับบ้านได้เลย กุญแจรีโมทเดิมจากโรงงาน กุญแจสำรองมีครบทุกดอกนะครับผม ไมล์วิ่งมาแค่ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ถือว่าไม่เยอะนะครับ แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน แอร์เย็นฉ่ำแบบออโต้นี่นะฮะ อย่างที่ผมบอกสติกเกอร์ตัวนี้นะฮะ ยังอยู่นะครับ ขายรถมาเป็นร้อยเป็นพันคัน ไม่ค่อยเจอนะฮะ คันนี้ยังอยู่ครบนะครับ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายนะครับ กว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอนนะครับผมสติกเกอร์ TOYOTA ขับก็ยังอยู่นะครับผมอยู่ครบกระจกเป็นของ TOYOTA ทุกบาน ทะเบียนอันนี้ให้ไปเลยนะครับ สวยๆนะครับสองสามสองห้าสวยจริงๆนะครับ ทะเบียนตรงรุ่นตรงปีรถบ้านแท้ๆแน่นอน ตรวจสอบว่าเป็นแท็กซี่ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนพร้อมให้ค่าเสียเวลาค่าตกใจให้ท่านด้วย ซอกซ้ายซอกขวาไม่มีการแต่งสีแต่อย่างใด เดิมๆจากโรงงาน ฝากระโปรงน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับ เป็นฝากระโปรงแท้ๆเดิมจากโรงงาน หลุมอะไหล่สวยงาม ยางอะไหล่เป็นสีเหลืองแบบนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ใครที่บอกทำไมยางอะไหล่สีเหลือง TOYOTA ให้มาแบบนี้จากโรงงานนะครับ หลุมอะไหล่ไม่เคยทำสี ไม่มีรอยเจาะอุดแก๊สติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ เดิมๆยาแนวเดิมทุกอย่างนะครับผมยินดีให้พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูรถไม่เป็นนะครับ ผมแนะนำพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ เพื่อเป็นตัวกลางระหว่างคุณกับผมนะฮะคันนี้ยางมิชลินสี่เส้นนะครับผม ดอกหนาปักเลยนะครับ ปีไม่ลึกนะครับ ยางมิชลินปีไม่ลึกนะครับ ยังใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมเป็นดิสเบรกสี่ล้อ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด วี วี ที ไอ นะครับผม รุ่นนี้รองรับ อี ยี่สิบ เดิมจากโรงงานนะครับ รองรับ อี ยี่สิบ เดิมจากโรงงาน ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน สติ๊กเกอร์มอกป้ายโลโก้ TOYOTA โลโก้น้ำยาแอร์ โลโก้ TOYOTA ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ เบ้าซ้ายเบ้าขวาเดิมๆจากโรงงาน คานเดิมจากโรงงานไม่มีแกะทำสีพ่นสีแต่อย่างใด เครื่องเดินนิ่งเรียบ น้ำมันเครื่องใส่กิ๊กนะครับผม ยังไม่ถึงเวลาตรวจเช็คนะครับผม มีระยะเวลาอยู่นะครับ เข้าศูนย์บริการทุกระยะนะครับ เข้าศูนย์บริการทุกระยะ ผ่านมือช่างของ TOYOTA ทุกระยะนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ซื้อไปเข้าไปที่ศูนย์ TOYOTA ต่อได้เลย เช็คประวัติในคอมพิวเตอร์ได้ว่าคันนี้เคยผ่านการซ่อมบำรุงอะไรมาบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบาย ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอนนะครับ เราทำการสปาให้ทั้งคันนะครับ ถอดซักถอดฟอกให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมอบโอโซนฆ่าเชื้อให้เป็นอย่างดีนะครับ ซื้อไปไม่ต้องกลัวโรคร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โควงโควิด ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับผม ขับขี่ดีจริงๆนะครับ พวงมาลัยเนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับ ปุ่มเปิ่มไม่ถลอกเลยนะครับผมนี่นะฮะ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดี ช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มีดังซักแอะ ซื้อไปมีหน้าที่เติมน้ำมันขับกลับอย่างเดียวอ๋อตำหนิตอนนี้มีแค่ฟิล์มนะครับ ฟิล์มจะมัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมาเปลี่ยนให้นะครับ นัดช่างเรียบร้อยแล้ว ช่างมาเปลี่ยนให้ ผมจะติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันนะครับ สี สี่สิบ หกสิบ ตามสเปคมาตรฐานนะครับผม สี่สิบ หกสิบ ตามสเปคมาตรฐานนะครับ วันลูกค้าที่มาอยากมาดูรถมาซื้อรถนะครับ รับรองได้รถใหม่ฟิล์มใหม่ทั้งคันแน่นอนนะครับผมจัดการให้นะครับ อะไรไม่ดีเราจัดการเก็บให้หมดนะครับผมพี่มีเพียงแค่นำเงินมาซื้อแล้วก็ขับกลับไป หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้ มีหน้าที่มัดจำมาเรามีบริการพร้อมเสิร์ฟท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนี่นะฮะ กรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรีอยู่แล้วนะครับ ต่างจังหวัดเราส่งเป็นบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมนี่นะฮะตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองใครเห็นคลิปแล้วถูกใจอยากได้รถดีๆ คุณภาพคัดพิเศษจากร้าน IZE USED CAR ไปใช้งานนะครับ เก็บงานแบบถึงๆนะครับผมกำไรไม่เน้นนะครับ เน้นแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาจริงใจนะครับ พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลย ยังไงคุณไม่เสียเวลาฟรีแน่นอนจบแน่นอนนะครับ ถ้าตั้งใจซื้อจริง ๆ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา IZE USED CAR ร้านเล็ก ๆ มีหน้าร้านชัดเจน ระวังมิจฉาชีพ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ ซื้อรถซื้อที่คุณภาพไม่ได้ซื้อที่ราคานะครับ อย่าเห็นแก่ของถูก ซื้อที่ความเป็นไปได้ด้วยนะครับ เหมือนพระที่โดนล่าสุดนะครับผมแคมรี่นะครับขายกัน สองแสนกว่าบาท แต่พระซื้อสี่แสนสี่หมื่นบาทเป็นไปไม่ได้นะครับ ไม่มีอยู่จริงนะครับ ฝากด้วยนะครับ เรามีหน้าร้านชัดเจนขอบคุณครับ